ไม่คึกขนองแค่มึงแล้วกูแก่อย่างนี้กูก็ยังคึกเก็บอารมณ์โกรธกูไม่อยู่เหมือนกัน ผม ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นครับ สมัย เป็นสารวัตรที่สถานีตำรวจ ภูธรสามกระทาย เขาก็บังคับให้ทำป้ายชื่อ ป้ายชื่อโรงพักครับ ป้ายชื่อแล้วก็เป็นแผ่น พลาสติกครับแผ่นพลาสติก แล้วก็มีไฟข้างใน ก็ปรากฏว่า มันมีเด็ก วัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ มันไปขว้างเลยครับ มันไปขว้างแล้วไปทุบป้ายเลย ไปขว้างแล้วทุบป้าย ที่จริงผมต้องดำเนินคดีเขาว่า ทำให้เสีย ทำให้เสียทรัพย์ทรัพย์สินของทางราชการดำเนินคดีตามกฎหมายใช่ไหมฮะ แต่ผม ไม่ได้ดำเนินคดีเขาครับ ผมจัดการให้มันไปสำนึกในชาติหน้าเลยครับ อีกครั้งหนึ่งผมเป็นนายพลแล้วนะครับ เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้ว่า เริงศักดิ์มหาวินิจฉัยมนตรีเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านพลเอกอุดมเดช เป็นผบ.พลเก้าท่านพลตรีตะวัน เป็นผู้การจังหวัดทหารบก เชิญผมไปร่วมแถลงข่าวผู้ว่าเชิญผมไปร่วมแถลงข่าว จับพันโทซอวินหม่อง ตอนนี้เขาใหญ่อยู่ฝั่งประเทศ พม่า ไอ้นี่เอายามาให้เมียน้อยที่เป็นหมอนวด แค่ไม่กี่พันเม็ดผมก็เห็นว่าเป็นเรื่องกระจอก ให้ไปแถลงข่าวจับยาบ้าผมจับได้เป็นล้านล้านเม็ด สิบ สิบล้านเม็ดยังได้แต่ว่าเกรงใจท่านผู้ว่าท่านเชิญไปร่วมแถลงข่าวผมก็ไปยืน ตอนนี้ผมเห็นกะเหรี่ยงมอญเนี่ยผมถือว่าเป็น สหายร่วมรบกันเป็นพวกกัน ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยมึงไม่น่าเอายาบ้ามาขายบ้านกูเลยลูกหลานกูติด มันก็ดิกไกวห้างแล้วมองตาผมเหลือกเข้ามา มองตาเหลือกเข้ามามันไม่ได้พูดอะไรสักคำครับผมลืมตัวครับ ผมถอดรองเท้าคัตชูผมอะ เอามือจิกหัวแล้วผมรองเท้าตบกกหูเนี่ย ตบไปยี่สิบสามสิบที จนกระทั่งเลือดปากออกปากออกจมูกสลบเดี๋ยวนั้นเลย นักข่าวทุกช่องอ่ะสามห้าเจ็ดเก้า ไทยรัฐเดนิวถ่ายภาพเขาไว้ ถ่ายภาพไว้ตลอดอะ ผมบอกใครอย่าลงนะ ก็ไม่ได้ไปขู่อะไรครับ เนี่ยผมเป็นคนอย่างเงี้ยผมก็ควบคุมอารมณ์ผมไม่ได้ นะครับ ผมควบคุมอารมณ์ผมไม่ได้เวลา โมโหขึ้นมาเนี่ยผมก็เอาไม่อยู่ นะครับ และไอ้นี่ก็เข้าไปอยู่ในคุกผมก็หาทางจะเล่นงานมัน จนกระทั่งผมบอกกับผู้บัญชาการเรือนจำว่ามันจะแหกคุกนะเพราะมันมีเงินมีอิทธิพลมีลูกน้องมากแม่งก็แหกจริงๆใช้เงินติดสินบนผู้คุม เอากุญแจไขออกมา แล้วไปให้เฮลิคอปเตอร์มารอรับ ที่สนามกีบบัว บินไป มีคนหนึ่งหนีไปกับมันเนี่ยไอ้ผู้กำกับมานะพามากราบผมมารับสารภาพ ตอนนั้น ผมเป็นคนอย่างนี้ครับ เหมือนกับอีหนูตะวันเหมือนกัน ผมเคารพศรัทธาสมเด็จพระเทพ มึงทำแค่ไปแทรกแซงขบวนแล้วไปบีบแต่ปีดปีดปีดอย่างเงี้ย ถ้าหนูมาบีบแต่ใส่ผมเนี่ยหนูโดนลูก แล้วถ้าผมไปเจอหน้าหนูผมก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่ มันจะเกิดเหตุไม่ดีขึ้นผมแก่แล้ว อายุจนปูนนี้แล้ว นะครับ ผมก็ไม่สนับสนุนนะครับ ให้เด็กแม้แต่สปปสเนี่ยจะไป ยกพวกจะไปทำร้ายร่างกายกันอะไรกัน เราเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องมาห้ามเด็กกัน นะครับ แต่ถ้าไอ้สปปสเนี่ยมันโดดไปต่อยนางตะวัน แล้วผมไปยื่นประกันตัวมันล่ะผมไปถือหางเด็กพวกนี้ล่ะ หรือนางตะวันถูกดำเนินคดีแล้วล่ะ แล้วท่านพรรคการเมืองท่านไปยื่นประกันล่ะ ไปถือหางเด็กให้มันทะเลาะกันนะเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องห้ามเด็กมันซิ ส่วนความเห็นต่างเขาจะไปยื่นข้อเรียกร้องเขาจะไปต่อต้านอะไรก็อีกอันหนึ่ง ตำรวจเองก็ต้องทำหน้าที่ทำหน้าที่ห้ามทั้งสองฝ่ายไม่ให้ทะเลาะกัน นะครับ ตอนสมัยมีม็อบเหลือง ผมก็ต้องเอากำลังไปดูแล ลูกน้องผมตาบอดไปคนหนึ่งอ่ะ พวกกาดเขาก็ไม่พอใจเราไปแค่โล่ กับไอ้เกาะอ่อนๆกันลูกหนังสติ๊กได้หน่อยหนึ่งมันแทง เจ็บสาหัสไปพอไปม็อบแดงเราก็ต้องไปห้ามไปกันตำรวจผมก็ตายอีกพิการอีก นี่ความทุกข์ใจของตำรวจที่มันเป็นอยู่ตรงกลางใครทะเลาะกัน ตำรวจเขาทำหน้าที่ไม่ให้หนูทั้งสปปสและไอ้กลุ่มทะลุวังทะลุ สายน้ำอะไรทะเลาะกัน นะครับ เด็กมันยังคึกขนอง มันไม่คึกขนองแค่มึงแล้วกูแก่อย่างนี้กูก็ยังคึกเก็บอารมณ์โกรธกูไม่อยู่เหมือนกัน กูเหมือนเสือแก่ไม่เคยไปยุ่งกับพวกหนูนะ แต่มึงอย่าให้เสือลุกขึ้นมาคำรามแล้วก็ตบนะ มันจะแรงลูก ถ้าพวกหนูเนี่ย ได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นรัฐมนตรีได้เป็นอะไร และหนูต้องไปภารกิจ หรือคนจะเข้ามาทำร้าย ตำรวจเขาก็ต้องทำหน้าที่ลูก แล้ววันถ้าพรรคการเมืองนั้นได้เป็นนายกเข้ามาพอขบวนไปไหนก็มีคนขวางกูไม่ให้ไปถนนก็ของกู กูเสียภาษีด้วยคนหนึ่ง หรือบีบแต่ลายปีดปีดคุณจะพูดไมโครโฟนคุณจะแจกของชาวบ้านผมก็ไปบีบแต่เลยปีดกวนตีนอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นลูก มันต้องมีกรอบลูกมันต้องมีกรอบนะ บ้านเมืองมันต้องมีกรอบกฎหมาย กฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่ผมเขียนหรือใครเขียนมันก็ออกมาจากตัวแทนของชาวบ้านเอาไปถกไปเถียงกันในสภาและออกมาเป็นกฎหมายอ่ะ เป็นความคิดหนูอ่ะ นะครับ แต่ไม่ได้มันต้องอยู่ในกรอบลูก ทุกคนเนี่ยมันเวลา มันรักกันเนี่ยเหมือนคุณมาก้าวล่วงพ่อแม่ผมเนี่ยผมก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่ นะครับ มันเก็บอารมณ์ไม่อยู่ผมเคารพศรัทธาและหนูเป็นเด็กแล้วก็มาก้าวล่วงพระองค์ท่านเนี่ยผมทนไม่ไหวครับผมทนไม่ไหว นะครับผมทนไม่ไหว หนูไปดูถูกความเคารพศรัทธาของคนอื่นไม่ได้นะครับ ผมเล่าเรื่องคดีให้หนูฟังคดีหนึ่งนะครับ เป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงที่ ลาดลาดย่า ที่สภ.ลาดย่า อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี มีคนร้ายคนหนึ่งชื่อนายเสน่ห์ ผมไม่บอกเอ่ยนามสกุลเขานะครับ ปรากฏว่า คนที่นายเสน่ห์เคารพนับถือเนี่ย ถูกยิงเสียชีวิต วันที่จะเผาศพ คนที่ไอ้เหน่มันเคารพนับถือเนี่ย เสียชีวิต ไอ้เหน่เอาข้าวหลาม เอ็ม สิบหก มายิงฝ่ายตรงข้ามตาย เลี้ยงกันไปเลยครับ เจ็ดศพหรือสิบศพสิบศพ ยิงเลี้ยงเลย แล้วก็ไปโดนตำรวจอีกหนึ่งศพ เพราะตำรวจจะไปล้อมจับ สมัยนั้นท่านพลตำรวจตรีวรพจน์ประชาเดชะ เอากำลังมาระดมตำรวจทั้งภาคเจ็ดมาล้อมเขา ผมรับอาสาท่านวรพจน์ว่าท่านล้อมอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วครับ มันไม่ได้ตัวเดี๋ยวผมอาสาขึ้นไปตามล่าแม่บนเขาก็มีผมกับไอ้จ่าชูเนี่ยขึ้นไป มึงหนึ่งกูสอง ไปฟาดกันบนโน้นระหว่างผมตามขึ้นไปบนเพื่อจะไปดักตรงแหล่งน้ำมันลงมาข้างล่างมันบ้าระห่ำมันมากราดยิงตำรวจที่ อยู่ตรง แยกสุสานสงครามเก้าทัพ กว่าจะเล่นงานไอ้นี่ตายไปได้เนี่ยเหนื่อยนะครับ นี่คือแค่ความเคารพศรัทธาของชาวบ้านคนหนึ่งที่มีต่อคนที่มันศรัทธา และมันไม่ได้เป็นนักรบ หรือมีประสิทธิภาพอะไรมันเป็นชาวบ้านคนหนึ่งแต่มันเอาข้าวหลาม เอ็ม สิบหก ไปยิงเขาตายตั้งสิบศพ แล้วคนที่เคารพศรัทธาพระองค์ท่านเนี่ย มีทั้ง ทหารตำรวจมีทั้งนักรบเยอะแยะเลย มึงจะไปเป็นศัตรูกับคนพวกนี้เหรออีหนู ไม่ได้ หนูคิดตื้นเกินไปลูก หนูคิดตื้นเกินไป วัยรุ่นกับวัยรุ่นมันก็แค่ยกพวกตีกัน ชาวบ้านกับชาวบ้านก็อาจจะด่ากัน มีเอาล่มฟาดกันบ้างตีกันกระแทกกันบ้าง แต่ถ้าหนูไป กระทบกระเทือนจิตใจของไอ้พวกที่มันเป็นตำรวจทหารที่เป็นนักรบล่ะ หนูไม่ได้ต่อไปมึงจะเปิดเวทีหาเสียงไม่ได้นะ หนูไปเปิดเวทีหาเสียงเวทีใหญ่เนี่ย หนูไม่คิดหรือว่าลูกอะไรมันจะลอยมาแล้วมาลงกลางวงหนูอะ ระยะห้ากิโลมันยังลอยมาได้เลยไม่รู้ว่าจุดไหนอะ ตำรวจก็จะทำคดีลำบากอีก เพราะไม่รู้ไม่มีประจักษ์พยานไม่มีวัตถุพยาน ไม่ได้ลูก เพราะนั้นหนูจะเล่นลิเกวิกหนูก็เล่นไปเสียงดีแล้วชาวบ้านชื่นชมแล้วอะไรแล้ว นะครับ หนูยังไม่พบความสำเร็จแล้วลูก เดี๋ยวพอจะถึงเวลานั้นจริงๆก็แอนแอนอีก นะ ไม่ได้เพราะหนูไปยุ่งกับ สถาบันเนี่ย อ้าวไม่เชื่อก็คอยดูก็แล้วกันนะครับ ผมไม่เล่นการเมือง ไม่ลงสมัครพรรคการเมืองใครจะมาเชิญให้ไปเป็นอะไรก็ไม่เป็นทั้งนั้นแหละครับ ขอเป็นชาวบ้านอย่างเงี้ย นะครับ ผมไม่ได้ไปชื่นชมให้แอนแอนนะ แอนแอนทีนี่ผมก็เดือดร้อน ของจากอเมริกายุโรปอะไรจะสั่งนำเข้ามาก็ไม่ได้ เพราะเขามองว่าเราเป็นเหมือนเมียนมา นะครับผมก็อยากให้ต่อสู้กันในระบอบประชาธิปไตยอย่างเงี้ย แต่อย่าไป ก้าวล่วงในสิ่งที่ชาวบ้านเขาเคารพศรัทธา นะครับ มันเด็กๆนะผมมองเด็กๆรุ่นลูกรุ่นหลานนะ หนูไม่รู้จักแอนแอนใช่ไหม แอนแอนก็คือ ถ้าได้ยินเสียงเพลงอย่างเงี้ยจะมีแอนแอน บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป โปรดฟังประกาศฉบับที่หนึ่ง ด้วย มีความแตกแยกในสังคมนักการเมือง ทำการทุจริตคอร์รัปชันโกงกินแผ่นดิน ทางเรามิอาจทนดูได้ อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนถ้าทีวีดับไปนะ แล้วก็วิทยุดับไปแล้วก็มีเพลงอย่างนี้มานะ แอนแอนแอน เอ้ยอย่าย้อนกลับไปตรงนั้นเลยลุงเนี่ยเจอมา กูเจอมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่าให้มี สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด หกสิบแปด อีกเลยนะหนู แล้วพวกเองก็สบายที่มึงยังเด็กอยู่นี่ มึงก็ไปอยู่ต่างประเทศแล้วกูแก่ๆแล้วกูจะไปอยู่ไหนอะนะ เข้าใจยังลูกแอนแอนนะ เออเออเออคุณอะไรวะ คุณอาคมมักกลานนท์ คุณอาคมมักกลานนท์นะแล้วก็ท่านสันติลุมเพ ที่ไปประกาศอะ เขา อายุเยอะแล้วนะ ถ้าจะมีอะไรเนี่ยเชิญเลยวัดไปเป็นผู้ประกาศได้นะครับ เสียซุ้มเสียงก็พอได้อาจจะออกเนิ่นๆนะครับ นะครับอาจจะออกเนิ่นๆนะครับ โปรดฟังอีกครั้งนะ โอ้ยกู และท่านก็หงุดหงิดนะเพราะทีวีหนังอะไรที่ท่านจะดูก็ดูไม่ได้ไปสองปีเลยไอ้สองเดือนเลยใช่ไหมจำได้ไหมหนูเราอยู่ตอนนั้นใช่ไหม ไอ้เหี้ยจะดูรายการอะไรก็ไม่ได้ดูซีรีส์หนังเกาหลีก็ก็ไม่ได้จอดำมืดไปอย่างนั้นแหละเอ้ยจะทำอะไรก็ทำไปเถอะอย่าไปปิดกั้นรายการทีวงทีวีเลยแต่ผมว่า ต่อไปก็คงไม่ปิดกั้นรายการทีวีแล้วนะ เพราะว่าทุกคนมีสื่อ ออนไลน์เหมือนกับเรวัตก็มีช่องหนึ่งผมก็มีคนติดตามผมหกแสนกว่า หกแสนกว่าเนี่ยผมก็ ไอช่อง TikTok ผมอะ ผมก็ไปไปประกาศในป่าผมอะนะออกได้อะไรได้ มาเมื่อก่อนมันปิดช่องนะมีอะไรต้องยึดสามห้าเจ็ดเก้าอะไรต่ออะไรเงี้ย หนูอย่าไปงั้นเลยอีตะวันเอ้ยมึงจะทำให้มันเกิดจุดนั้นลูก นะครับ มันยังไม่ไปถึงกับ จุดนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มไงลูก ถ้าเกิดตะวันโดนดำเนินคดีปุ๊บนะ พรรคการเมืองหรือหัวหน้าพรรคการเมืองมาอันนี้เริ่มแล้วเริ่มบันได step ขั้นที่สองแล้วนะครับ ไอ้สอปส ไปบุกต่อยหนูตะวัน ไอ้พรรคการเมืองอีกฝ่ายหนึ่งไปยื่นประกันอีนี้เริ่มแล้วเริ่มขั้นที่สามแล้ว นะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เอาจบแค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะ